ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด เดือนที่ดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์เองก็คือดาวอาทิตย์ทรงคุณเป็นมหาอุด นะครับ ตรีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์ นะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ในทุกช่องทางของดูดวงดี Bright ที วี Bright Today แล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงกดกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครฟังไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของคุณ ขยับย้ายนะครับในช่วงกลางๆเดือน เมษายนได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดแล้วไปอยู่ในเรือนสุภะชะตาของคุณมีความโดดเด่นมากจากที่เคยเฉาๆเคยติดต่ออะไรแล้วไม่ค่อยได้ความเหมือนจะสำเร็จแต่ก็ได้แบบครึ่งๆกลางๆไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยใครมาสัญญาอะไรกับคุณไว้เหมือนว่าจะได้เหมือนว่าจะให้เหมือนว่าจะร่วมงานด้วยก็ให้กูรออยู่อย่างนี้แหละนะครับที่ผ่านมานะแต่ตอนเนี้ยจะสำเร็จได้ชัดเจนขึ้น หนึ่งถึงห้า ลูกน้องบริวารจะให้การเกื้อหนุนสนับสนุนดีมีโอกาสมีลูกน้องบริวารใหม่ๆมาช่วยงาน หกถึงสิบ มีโอกาสจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่เคยคุยหรือว่าคนที่อยากจะคุยด้วยเคยแย่ๆไว้นิดนึงน่าจะมีการสานต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้พอวันที่สิบเอ็ดจนถึงสิบห้ามีความปลอดโปร่งมีความ happy ขึ้นติดต่ออะไรก็มีโอกาสสำเร็จทุกประตู สิบหกถึงยี่สิบ การเงินจะดีมีข่าวดีมีโชคดีในเรื่องของการเงินนะครับติดต่อธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ไม่เสียเปล่าคนที่สัญญากับคุณนะครับในช่วงนี้ไม่เป็นเพียงลมปากและทีนี้จะได้เงินได้ทองแล้วก็สิบ ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าการงานขยับดีขึ้นดีขึ้นต่อไปถึงยี่สิบหกจนถึงสามสิบเลยงาน success มากมีความสำเร็จอะไรวะเนี่ยทำไมชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงมันขยับดีอย่างนี้เอา ก็ดาวเจ้าตัวดาวอาทิตย์ไปเป็นมหาอุดไง เออดาวอาทิตย์ดาวเจ้าตัวไปเป็นมหาอุดดาวพฤหัสลอยกลางฟ้าอยู่ในเดือนที่สิบแล้วองศาเดินหน้าแล้วอยู่กับดาวมฤตยูทำให้เกิดเป็นความสำเร็จนานับประการให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ ส่วนในเรื่องความรักนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ต้องระวัง เพราะดาวเสาร์ยังคงเล็งลักอยู่และดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนมรณะอยู่กับดาวศุกร์ ถ้าคบหากันแบบไม่ค่อยเปิดเผยคบกันแบบโลโปรไฟล์นิดนึงไปได้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็เฮี้ยนก็หือลืออยากจะต้องเปิดเผยให้ชาวโลกรู้นะครับไปไม่ค่อยรอดนะครับส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วก็ระวังสุขภาพแฟนหรือคนรักคู่ครองนิดหนึ่งแต่ภาพสรุปโดยรวมๆแล้วผมเชื่อมั่นว่า นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์คุณไปให้ความสำคัญในเรื่องของการทำมาหาแดกเรื่องการเงินซะมากกว่าในช่วงจังหวะตรงนี้ถ้าใครมีนะครับมีมาติดต่อในเรื่องของการเงินการงานเดือนนี้เสร็จคุณคุณปิดดีลได้แน่ๆส่วนเรื่องความรักคุณวางไว้ลองๆนะครับแต่ก็เอาเถอะนะมันก็จะมีคนมารักมาชอบมาถูกใจกันมีโอกาสจะคบหากันแบบกิ๊กกิ๊กกักกักไม่เปิดเผยมีความเป็นไปได้แต่เกื้อหนุนกันมีอะไรปรึกษาหารือกันได้แต่คบกันแบบอืม ไปไหนก็ไม่อยากจะเป็นข่าวเป็นให้คนรู้มากมายนักเพราะว่ารู้สึกที่จะแฮปปี้กว่านะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีมีความสุขเดือนนี้ซินแสหมิงย้ำว่าชะตาคุณดีกว่าช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอนในเดือนเมษายนเดือนที่ดาวเกตก็ขยับย้ายดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวอาทิตย์ก็ไปเป็นมหาอุด นะครับทรงคุณเป็นมหาอุดตรีโกณร่วมธาตุไฟส่งผลดีอย่างแน่นอนขอให้โชคดีสวัสดีนะครับ